ตึกจะได้ทุกคนบัตรนึงกินนี่ก็ได้ ไก่ผู้อันนี้ก็ได้ใหญ่
ชอบอยู่มันมาว่าก็แกมาตุก พวกมันตกปุ๊อยู่หูแหละว่า มันแลนมาจังนี้ได้ว่าอยู่หิ่งแล้ว
เออ
นึกว่า
เด้อมันนี่
โอ้ยอย่าเอาเลยสภาพ
จนคอมือนึงละ ความยาว เอากู โอ้ตีนก็สามปักมานะ
เออนี่สมมติเลย ก็คือยังจะมาอีกว่า
มันไม่ได้กินนะ มันก็แบะมาง่าย แบะไปหาหมู
คณะเก็บปางเซอ
เอากราบทักทายสบายดีสบายดีเพื่อนพี่น้องสบายดีพี่ทุกคน ที่เข้ามาตามรับชมทุกคนว่าแต่ภายในหรือต่างประเทศก็ตามนะ ดีต้อนรับสบายดีช่วงเช้าๆเลย ตอนนี้4 โมงเกือบ5 โมงทุกคนเลย ว่าสีจอบไปจอบไก่ทุกคน บางนึงนี่มันหันอยู่ได้ยินเสียงมันหันอยู่ แต่ว่ามิดละ น่าจะประมาณอยู่5 โมง แล้วก็5 โมงครึ่งอีกมันหันนะ ตามที่ตะเก่านะ แต่วันนี้ไม่รู้ว่าจะเป็นอะไร เอาเดินข้างโตก่อน ซับเช้าเนี่ยอากาศเย็นนิดนึงทุกคน ไปแล้วบ่
ไปแล้ว มันก็แจ้งกันนี่ มันหึงเพิ่น
อามาเดินหมูตัวค่อยเห็นว่านนี่นะ
เอา
มันลง
เจอเกิบมีถือบ่มาเกิบเลยมั้ย
ความโลกี
เตอร์ละ
ถอดเกิบบ่
เอามา
ฮะ ถอดเกิบโอ้เนมตีน
วาดไปก็
ทอดเกิดไปลูกกันบิดาจ้ะ
ลุกมาเลย
เป็นเนื้อเป็นโทษ
โอ้เฮ้ยออกไปพี่
ยังไงบ่ ไปทุกคนเอา ออกไป ผู้เดียวเฮาเลย
ไหนนักเลยเลาะห้อยโดนใหญ่นี่บ่จ๊ะ
บ่เป็นเถิก บินนี้ที่ของไก่ที่นี่นะ บินอยู่พุ่นละ ขายบินไปพุ่น เดี๋ยวตามไปเลย เอามาคือบินหนีพวก เบิ่งทุกคนพ่อมันสะนะ สะมื้อเช้านี่ได้ยินเสียงมันคันอยู่บางนึงนี่ก็ มาพี่ท่านทั้งไปยังเลย แถวนี้มันสะนะเต็มแถวนี้นะ น่าจะเข้าป่าจะพัดในเบิ่งโดงใหญ่ตัวนี้ มิดแล้วมันจะหันลง ยิงเลยทุกคนยิงเลย ลึกที่เริ่มกินนะควันโตดเลย ให้เบิ่งให้เบิ่ง เจอ อะโกย เสียได้ทุกคนเลย น่าจะไปถือเบิ่งใกล้โชกโตหันนับเดียวอยู่ หัน เฮ้ยนะ หัวกระป๋อม ปอมเลนโอ้ย ยืนทะเลอยู่ไกลนะ มาเชื่อเดียวกับตัวนี้ ทีนี้เขาก็แก่เฮามาจะคอยเราเฮามามันมีหอดมันนี่ โอ้ไปเด้อก็ เฮามาก็ใกล้เนี่ยตัวที่หนึ่งนั่น จำจุอยู่คอยนะ แต่ว่าไอ้ปืนใช้ไม่ได้มันอยู่ที่โพด ไอ้ปืนจะได้เรียบร้อยตัวนี้นะ เดี๋ยวมันไปเถอะตัวนี้เลี้ยงไก่เลย จะไปยังเลย อ่ะทุกคนเปลี่ยนตัวใหม่ ขันยาตัวผู้ ตัวนี้น่าจะไปถือกบนี่มันมีเห็นหนมัน เธอได้เห็นรถหนมันนะ แกผู้หางมันนี่พักยาวๆนึง ตัวนี้นะ ตึกจะได้ที่คนบัตรนึงนี่ก็ได้ ไก่ผู้นี่ก็ได้ ต้น นี่มันบินมาจากเมืองผู้ชาย เห็นเชฟปุ๊บปุ๊บปุ๊บเชฟมันนะจักบินจักมันเถอะ ผ่านต้นบนมาพอดีโอ้เจอเดียวพอดีทุกคนเลย ชุดอันตรายชุดนี้ ผ่านต้น จักไปเรื่อยไก่นะ ฮะ ว่าตายไปเพียน เออ เห็นแล้วว่าใกล้นะ โอ้ทุกคน <laughs> น้ำผ่านต้นโอ้ตายอยู่ผู้ ยิ่งปั้งนี่ผัด พับผ่านต้นมันจอบไก่ตัวเดียวนะคอยกระเพิ่นนะ เพิ่นจนจอบทางในเขาจอบทางนอก ดีแต่ว่าเพิ่นนั้นอยู่ทางข้างนี่คอยเป็นยิงแบบเบสไปทางนี้แน่ ไก่น่ะ บินไปตายอยู่ มันพันต้นหนังพุ่น <laughs> พันต้นไปเก็บเอาแต่พวก แต่เบิ่งมาตัวใหญ่จังเลยทุกคน สองนัดเลยยิงมันนี่นะ
จังเลยเหยียดทั้งเดียว
ว่ามึงอยู่พุง
วังไม้อยู่
ฮะ
วังไม้
ยิงลูกดินไม่ได้
นี่คือสิ่งแกอยู่
บ่ โอ้ยฮัน อันนั้น ลักเว้านะ ตัวแกตั้งห้าก็เบิ่งใกล้เฮาใกล้เฮา เห็นพออีวอนได้พออีวอนมันมี ใกล้กูแกชักนะถือกูแกนะกูเอาทางนั้นเข้ามาแล้วเนาะ โอ้มาอันนี้เนาะ
มาในเก็บเอา ตกอยู่ตราหัน
นี่ได้
ชอบอยู่มันมาว่าก็แกมาตุก พวกมันตกปุ๊อยู่หูเลยว่า มันเลนมาจังนี้ได้ว่ายิงแล้ว
เออ
แล้วก็ตายโครอยู่อะไร มันยิงแล้วว่ะ
มันต้นเก็บเอาทุกคนคำเพิ่นนี่มานี่ไม่ได้ไก่แต่นี่นะ
ผู้ว่าไกลๆนึง
โย
อยู่เชื่อไกลนะ
ฮะนี่ไก่นะ
มันบินไปแล้วมันตก
เออปุ๊บปุ๊บถึงนะว่ะ ถือได้เสียงแห้งกระโดด แล้วมันมิด
เอา
มาแล้วทุกคนเลย
มันใช้หมูไปนำหมูลีฮะ
โอ้มานก็
ไหลว่ายิงหมูแล้ว
เออ
แล้วตามที่ชอบซาดอยู่
ทำบินนะ
ไม่ขึ้นเลยแล้วเลยซาดเลี้ยงหมูลิงอยู่แต่เทิงกู
หมูและนะหมูมักไปใช้ยามนี่นะ
นี่ก็ห่อตกปุ๊ ยิงก็ตามนึงโอ้ยเจ้ายิงหมูแล้วก็ห่อนะครับตายอยู่วะยิงก็ห่อแล้ววะ ตกปุ๊แล้วถ้าไปหาเห็นแล้วสิเชื่อซาดชุดสี่เจ้ามาทางนี้ก็ห่อนะครับ
แล้ว
ได้อยู่
เสร็จจนได้ทุกคนเสร็จจนได้
เจ้าโหยนะ
จอบบันนี้มานาจอบบันนี้มานาไปมาได้
ไก่ตัวหันก็คือนั่น กูไปยังหันว่ากูไม่นั่งยังหันเก็บบอดนะเอ
นั่นนะ เออ
อมาโหยพี่ไก่นั่น
เอากู โอ้ตีนก็สามปั๊บมานะ ขาดจะได้ทุกคนด้วยไก่นะ ผ่านต้นยิ่งที่พันต้นเก็บมาแต่พุทโลด มาแล้วทุกคน เอามาแต่เช้าจนได้ ห่างกัดชองนัดแล้วนัดที่ชองนั้นไปเฉย จังหวัดตายบ่อนไม่กับจักบ่อนนั่นกะ ว่ามีหันเลยตัวนั้น ตัวนี้หันมาต่ออีก ใกล้เลยชองโตชองโตตัวนี้ พอยิงตัวนั้นบินไปตัวนี้บินไปพี่นำมาตัวนี้ ตัวนั้นมิดมีหันเลย น่าชื่อตายแล้วมันกับจัก พอได้ยินเจ็บปุ๊บปุ๊บปนึงอันนั้นก็ได้ ฮะทุกคนเดี๋ยวเรามาบอกกันมานี่ จีนี่ก็ พันต้นเพิ่นกับบาวาดมาพบเดี๋ยวเลย พบเดี๋ยวอยู่โหนี่ กับไก่ตัวเดียวนี่แหละ ทงน้อยก็เต็มทงไก่นะ ถ้าเบิ่งตอนแรกทุกคนเลย ผ่านต้นว่าเพิ่นเห็นหมูลิงกับนะ กับหมูว่ะหมูน่าจะไปแถวรูปนี่เพิ่นเรา ตอนแรกนี่ค่อยจะลัดลอกๆเบิ่งลัดลงเตอพุ่นละ หมูเขาเจอว่านี่ก็แล้วลงเตอพุ่นตัวนั้นก็ได้ ชิลาจะยัดหน่อยเท่านั้นละ คันนูหมูประมาณ2ช่อนี่น่าจะลงอยู่ตัวที่ยัดอยู่นี่ก็ เดี๋ยวบ่แรกอีกทุกคนเลย ถ้าเบิ่งน้ำเดียว ค่อยจะลัดหมูลิง หมูป่าไปน้ำเดียว กลับมาฮอนบอลเลยทุกคนเลย ทีมงานเฮาพอดีมาพร้อมๆเดียวเลย น้ำหลังก้นเดี๋ยวมาเขายังนึ่งบ่ เออมานบ่
บ่ได้คือหนึ่งวิทึ
ปึ้งเช้านี้ได้
เออ
ดีนหมด
ตับแล้วถึงหาก็ไม้เนี่ยไก่แลนมาเชื่อ เออ
มีท่านบ่
ฮะ
ยังมีท่านมัน
ท่านนั่นแหละมันไม่ถือ
ฮัลโหล
นั่นแหละเขาเอาจ้ะ ไม่ใช่ความ
บาบีใดนั่นล่ะ
เชื่อกับมา
ตั้งแต่บาคำชวนเป็นตัวเลยแต่ละมา เฮามาผมเดียว3คน ลงคุณนะ
เขายิงแล้วเขายิง ไอ้ยิงดิ สูงขึ้นไป
สูงโพดนะ ไอ้คน ได้อาหารแล้ว เอาไปได้ก็ได้เอาไปเราไปได้แล้วมันนี่ ช่วยละ อันนี้มาได้ใช่
ญาติเดียวดอกใดนี่ก็
มันเดียวเราเคิงกับพันต้น ไก่นี่ <laughs> นี่ยิงเพิ่งเก็บ
มึงหากันเห็นยี่แล้วหนมันคงพูดอยู่ตามพื้น
พื้นผู้เถอะไก่เถอะ มันบกนะ
หกมันเป็ดหนึ่ง
เอามาคำสอนเพิ่นมาด้านหลังมันทวนเลย
น้อยใหญ่
เด้อมาไปเลย
เนื้อใหญ่นะบ่ได้ได้แต่เนื้อน้อย
ยามมาบักหางโคยมา
หือ ตัวใหญ่บ่ได้เชีย
เด้อนะ แต่
ถ้าพี่รู้กันได้ได้ฟาดไปเบิ่งก็ตกมาไปเป็นกระจอดเอ้า
ช่วงยามหนาวจะมั่นเลยจอนนะแซ่บพร้อมกินกะ
พี่รู้กันได้ใช่ดอก โยบัดจะมาเนี่ยนี่ เบิ่งว่ายิงนกใหญ่หรือว่าเนื้อใหญ่ไม่ได้ เอาเนื้อน้อยมาดู
อันนั้นแหละแซ่บนะ3แต้มมาเด้ทุกคนทางไก่ป่าตัวหนึ่ง กลางหนึ่งเข้าอยู่ เข้าทันชุกจะไปนี่
ตีก็ยิงกับเหาะวันหนึ่งยิงไก่วันหนึ่ง ไอ้ได้ โอ้กระตุกคือเอาละ
โอ้เด้อมันนี่
โอ้ยเรียบเอาเลยสภาพ
จนคอมือลิงละ ความยาว
ตอนแรกมันเฮาคือเก่าเชียว
มาทุกคนต้มน้ำโลไก่พดขึ้นมาละ เดี๋ยวว่าสิเอาไก่มาโล
โอ้ผ่านเกตบ่ให้กินมื้อนี้นะ
บ่ได้โลอะไรชื่อได้
เฮ้ยมาเด้อคอยได้ได้ไก่อะไร
ค่อยเฮ็ดก็ได้
อันบ่
เห็นบ่
เออ
ก็เฮ็ดก็ได้เนี่ยแล้ว
คนละเพิ่งจ้ะ
กินก็เล่นก็
จุ่มน้ำโลงามแต่ได้จุ่มโลด
เล่นนี่นะ
เออเสือจุ่มโลด
อ๋อบ่ อ๋อบ่
งามแต่ได้ อุ้ย
เฮ้ยเสียงงูนะ
มองชอนนั่นไปเกี่ยวแขนกันไว้ <laughs> อ่ะอยู่โลดเลย ถึงแน่จะพี่แล้วนะเฮาคนดิโอ้โห
โอ้ยฟันเด้หนังที่ใหม่ก็ฟันไปนี่นั่น แบบนู้นกันดิ
เหาะหม้อ
อ๋อ
บ่ได้ อัน
ใส่หม้อก็มี
กระต่ายอันตัวดำๆใหญ่ๆอันตัวเห็นอยู่ด่านนะแม่ว่าก็เห็นได้ อันเบาหนูวายว่าก็ มันก็เห็นด่านด้วยตียิงที่นึงไม่ได้นะ ไอ้ตัวดีกับตัวเอานะ
เห็นตัวโดดไหน
ตัวร้อนบ่
นั่นก็โป๊กโยจองโตได้ยังไง
เราเอาตัวดีกับตัวใหญ่มันบ่
โอ้โห
เออนี่สมมติจ้ะ เราเคยยังไงจะมาอีกวะ
มันไม่ได้กินนะ มันก็แบะมาง่าย แบะไปหาหมูมาง่าย
เนื้อหมูให้เต็กมันจะพลาดลูกนั้นดูไปจัก
เดี๋ยว
ยิงงูก็มากับมึงบ่เตะนะ3 บาท <laughs> นี่จองบาทอีเตะดีแต่
เดี๋ยว หามาแล้วสองคน
น้ำเฮาน้ำมัน
ดุด กุ้นกุ้นอยู่ แงนทางพวกน้อยด่านนั่นดี <laughs> อยู่ทุกโลอยู่บ่เคยคดนะ
คนนะทำได้คือเขาเว้ย
มันก็ปกติล่ะ
เอาเลยซื้อแล้วเฮ้ย ไม่ชื่อจริง
มันมีต้องอ่างขี้หินนะ
ฮะกดหลังจากที่ว่าจีแล้วประวัติเพิ่นมาจากการ
ก็มันจะกินแซ่บต้องโล
ต้มได้บัดนี้ได้
ที่มัน
ต้มสุกินเลย เธออันเบอร์ละโมงบ่
ต้มเสร็จตัวนี้แล้วป่ะเบอร์นี้แล้วป่ะ
อืม
ล้างก่อน แล้วแต่ใบอ่อน เชื่อลายกับพี่ชมบ่นี่นะ เดี๋ยวไปชม
มันอยู่บีบ้านเลยนะ
เดี๋ยวร้านนะจ๊ะเนาะ
จะน้ำฮ้อนละเอาไก่ลงมานี่
วันเดียวแลหลวงขาไหมนี่
หอนมืออยู่นั่นแหละ
เอบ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 
นี่
โอ้ยฮ้อน ฮ้อนเลยฮ้อนฮ้อน ชุกอะไรอยู่
เจ็ดเพื่อปฏิญาณก็ถ้ามันแผ่นดินไหวอยู่ไทยมุยกรณีความไม่ได้กินนี่ได้
เหลือเหลือไงทุกคนได้ ต้มไก่นะ
ถูกหรือเปล่า
ชุกแล้วชุกแล้ว สบายเลยเนี่ยปลอดภัย ต้องห่วง
ปีนปุ๊บไปเลยว่าเป็นบายปลอดภัย
ดีแล้วเลย ต้มไก่ทุกคน
จะชิมเบิ่งแล้วบ่
เสือใบละโอ่ง
ฮะ
มีชิมเลยได้
เราชิมมาก่อน
ตักแล้วล่ะชิมกำลัง
แล้วล่ะ
จางจะเข้ม ปรุงแล้ว
เทเลยบ่ เทเลยได้ เอาเดี๋ยวตื่มไหม มาทุกคนเรียบร้อย ยีกระจอนบองชอนเพิ่น นี่ต้มไก่
สด
ช่วยจะกินน้ำดูเลย
เริ่มฮ้อนแล้วบ่
เอา
มา กำลังคัก
ชื่อใบเนี่ยเป็นเรื่องอีโนรสชาติมันเนาะ
นะ ผมคือเดี๋ยว
ชื่อส้มไปเป็นนึง
ชมไปนั้นเนาะ
ชื่อมะขามไปนึงชื่อมะเล่นไปนึง
คณะเก็บปางมาเจอให้จม หมออยู่จนชมแห้งได้
บ่ได้ลงนี่แตกต่างได้
ไม่มาลาเลย
ชมมาปางเนาะ
เวลาลิฟต์จากห้าแท้
ชมมะม่วงไม่ได้เลย
มันกระทั่นเขาอยู่บ่
ถ้าทำนะ นี่เลยด่านั่งกงง่ายเนอะ
เป็นเดียวนี้นะ
กุ๊กน่ะเคยเป็นก็ กุ๊กอันปลายห้อยติ้วชุดนะ บีเป็นนะ กุ๊กคนนี้ไงเนาะ
ปางว่า
อัน แง่ตัวทำมานะ ขึ้นมาคุณนะคือเชื่อตาทัดนะอีเวนมีงานจากพวก ง่ายวะ ทำตรงนี้ละ ทำมะไหมอย่างนี้แหละ
ปันไม่เป็นบ่
จ้ะเป็นบางบ่อนนะ มันก็เป็นมันก็เป็น
ว่าเป็นปุ๊ก
มันก็เป็น
มันเป็นปุ๊ก
บ้านเขายังไม่เป็น
นี่มันเงี้ยวเนาะเงี้ยวนะ
นี่รกใจ
ไม่คือเป็นเนาะ
เป็นแล้วรกใจ
พกนะลงหัวตี้นั่นเหรอ นี่ป้า
หมู
ป้าก็เป็น
ใช่แน่หมูบักเนี่ย
แบบ
กับปีคือหลังนี่กับบ้ากับเจ้า
ก็ห้านะครับ
มี
มันคนห้าว่านมันก็ลาย
เอาเจ้า
นับไร
มาว่านี่มรจักชื่อจักมันเสียงออเชี่ยวอยู่
เออ
ชื่อนำอะไรล่ะ
ห้าว่านน้ำกลากัน
มันนอนมินอยู่แกมห้องเชี่ยวอยู่
พวกอาจารย์ อืม พบอีทางอันนี้ก็ ถึงนั่นแหละแล้วก็อีกก็ไม้แหละ มาคือถามเลยเบิ่งแม่แล้ว ตามตะคำ บังดีนะ
มันมีโค้งไม้นะพ่อยเพิกอยู่ยามนี้นะ เนื้อมันก็ไปมันอึ้งกินเด้
หายไป
ร้านเวิร์กนี่เลย
เฮ็ดห้าง ผู้เปเชื่อนอนอยู่หั่น
รับได้
<laughs>
ตื่นมาจะคำละ
รับได้
ตื่นมาจะคำละ พอได้ทุกคนเขาก็ได้ บ่หมดไก่ตัวหนึงสี่คน เป็นไงเล็กน้อยไก่ก็ได้ อ่ะทุกคนอำลาปาจากลงวันนี้เลยขอมกใจพี่น้องอะไร FC ทุกคนทุกท่านที่ติดตามรับชม พบกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนบ๊ายดี